เลี้ยง
ให้อาหารปลา
เดี๋ยวมันก็ขึ้นมากิน
หมูกระยางน้ำกวนเจ้าของ ก็เลี้ยงหมูไปพร้อม
นั่นเห็นบ่
ให้อาหารปลาไปพร้อม บรรยากาศบ้านๆนะคะ เอาให้หมูน้ำแน่นั่น เอาให้หมูน้ำแน่เพื่อนอะ
ให้แต่มันบ่ฮ้อง
เพื่อ นอยากกิน บ่ห้องดอกอิ่มหรอกกินอิ่มมาบางหัน
มันอิ่มหมดแล้วกันมันบ่อิ่มฮ้องแลน้ำก้นดุมๆเด้
เออห้องอีแดดอีแดดอีแดดล่ะ คอกคอก ให้อาหารปลา
เริ่มขึ้นมากินล่ะ
บ่อเลี้ยงปลาปลาหลายชนิดปลาบ้านก็มี ปลาเลี้ยงปลานิล
ปลาทับทิมปลาดุก
ปลานิลปลาทับทิมปลาดุก
ปลาใน
ปลาในพร้อม
ประมาณ 2,000 ตัว
ปลาซ้ำนี่น่ะ 2,000 โตน่ะ
แม่น
บ่ถึงบ่ถึง
ตึกแหเทียนึงได้
จัก
ตัวซ้ำนี่ล่ะปลาดุก
ปลาตัวทอแขนใหญ่พี่น่ะ
แม่น
พอต้นแขนปลาบ่แม่นตัวน้อยเด้พี่น้องอยู่ในนี้
7 ขีดมั้งตัวนั้น
7 ขีด ปลาหน้าสมปองอย่าไปเกี่ยวหญ้าให้หมูนะ ผู้ใดนั่นน่ะเพิ่นเฮ็ดหยังนั่น
ตัดไม้เลื่อยไม้เพิ่น
บ่พูดแหม่อยู่คอก บุ้ยพูดแหม่
เฮ้ย
เพิ่นเกี่ยวหญ้าบ่นั่น หน้าท้องแดงน่ะ
ว่ามันเกี่ยวหญ้า เกี่ยวหญ้า
หน้าท้องแดงเพิ่นเกี่ยวหญ้าบ่
เกี่ยวหญ้าให้เพิ่น
ติคือดี
ให้เพิ่นหญ้า
เอาหญ้าให้เพิ่น คืออยู่ เพราะว่าเราบ่ได้เลี้ยงงัว
สีหัวรถนึง
โอ้คืออยู่คืออยู่
หัวขึ้นรถนึง
เออคืออยู่ เอาหญ้าไว้ให้งัวพร้อม หน้าบ้านเราเนาะ เพิ่นก็บ่ได้เลี้ยงงัวแล้วเพิ่นก็เอาหญ้าให้กับน้าอีกคนหนึ่งค่ะ อยู่ข้างบ้านกัน ก็มีปลาบ่อนอยู่เด้ปลาบ่อนเปิดน้ำใส่อยู่เด้พี่น้อง พี่น้องบ้านเราก็มีการสร้างรายได้ได้ยินเสียง เลื่อยตัดต้นไม้ต้นยูคาสร้างรายได้เนาะ เป็นพืช ตามบ้านเราเด้อค่ะ ก็จะมีเสียงเข้ามาอยู่เนาะค่ะ เสียงเครื่อง ตัดไม้ค่ะ ตัดไม้ยูคาเพื่อสร้างรายได้นะคะ ก็ตัวนี้ก็เป็นวิวปลากำลังกินอาหารจ้ะวิวเย็นๆนะคะ ก็ขอบคุณพี่น้องที่ส่งกำลังใจมาให้นะคะ มาดูวิวธรรมชาติ วิวบ้านๆเรานะคะเป็นโครงการของบ้านพี่สาวจ้ะเป็น คอกหมู คอกหมูป่าแล้วก็เลี้ยงไก่บ้านเฮานำเนาะแล้วก็เป็นบรรยากาศสบายๆนะคะพี่สมปองสับโพธนะคะแล้วก็คุณกฤษดา กฤษดาโชคสัพโพธนะคะ ขอบคุณค่ะที่แวะมาเป็นกำลังใจให้นะคะทุกคน บ๊ายบายจ้า